สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ BeanTree ครับผมนะ Coffee and Eatery นะครับผมนะคาเฟ่ใจกลางเมืองเพชรบูรณ์ครับผมบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไงตามไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน BeanTree Coffee นะครับผมนะ ที่เป็นร้านนะบรรยากาศร้านจะเป็นหัวสีขาวนะ นี่คาเฟ่นะฮะบรรยากาศดีมาก นี่เราไปดู สวัสดีครับ มีเบเกอรี่ด้วยนะครับ นี่ โอ้เบเกอรี่น่าทานมากทุกคน ทุกคนนะครับนะบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับมัทฉะนะฮะแล้วก็จะมียูสุชีสเค้กด้วยนะครับบานอฟฟี่พายใครที่ชอบทานนะแล้วก็ มี น้ำช็อกโกแลตทาร์ตนะครับแล้วก็นี่เลยฮะที่กำลังดังคือเค้กส้มเลยนะคนนะ Mandarin orange cake นะครับแล้วก็ fudge chocolate cake นะครับนี่มีแล้วก็มีเค้กมะพร้าวด้วยนะครับ honey lemon ชาครัสคา shortcake แล้วก็ พิสตาชิโอนะครับราสเบอร์รี่แล้วก็คาราเมลอัลมอนด์ด้วยนี่นะ อย่าบอกว่านะครับผมใครมาเที่ยวในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับผมที่ร้าน BeanTree นะครับผมเนี่ย Coffee and Eatery ครับผมใจกลางเมืองเพชรบูรณ์ใกล้ๆกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับอย่าลืมด้วย วันนี้เราสั่งเป็น Dark นะครับผมนะ กาแฟดำไม่ไหวแล้วนะฮะแบบเข้มสุดเลยนะครับคั่วเข้มเลยนะเพราะง่วงนอนมากเมื่อคืนตี 3นะฮะ เลยเค้กส้มนะฮะช่วงนี้กระแสเค้กส้มกำลังมานะฮะ ตั้งแต่มีการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ แวะมาเช็คอินกันด้วยนะครับ